สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาหาปู่578มาตามตัวเลข ก็ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งชมกันเนาะครับ มาเบิ่งปู่ว่าเพิ่นสิฟันธงตัวใด หรือว่าเลขเพิ่นวงกลมให้แล้วบ่หรือว่าเลขกี่ตัว บนจักตัวล่างจักตัว เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ พงพารวยได้ มานำเสนอพี่น้องได้เบิ่งชมกันครับเอาตามพงพารวยครับว่าปู่เราสิได้ เน้นให้ตัวใดครับ
ปูมัก85เลข บ่ได้มัก82มัก85
โอ้ปูมัก85
เออ
แต่ว่าเฮ็ดออกมามันได้82โอ
เลขติด
้
เลขมักปู85 ครับ
นั่น 2กับ 1
แต่ว่าเลขเฮ็ดออกมาได้
เออ
ฮอดเมื่อ
82พี่น้อง FC เอา
แต่ปู่มัก85
ถ้ามันมาเพิ่นก็ว่าเลขนั่น 8 บน8 ล่างยังไม่
เน็ตไปเที่ยวรถที่เลยโอ้
ค่ะ
บอกว่าจะติดตัวไหน
ค่ะ
นั่นล่ะ
8บน8 ล่าง
8 บน8ล่าง
จ้า
รู้แล้วแต่ว่า8บน8ล่างเพิ่นบอกแล้ว
โอ้เพิ่นบอก
แต่ว่า จักจะไปติดตัวไหนเพิ่นบ่ทันได้ให้วันที่
ค่ะ
14จังสิได้ บน2ตัวล่าง2ตัว
หาตัวติดเป็นบ่ปูบัดนี้
นั่นล่ะเพิ่นวาจั่งซี้
เดี๋ยวเจจินดาจะขอตัวเลข
ไปเอาลาปู
ไปล่าปูไปขอเล่า
ปู 8558ให้หยุดซื้อทำนี่เด้อ
แต่
เพราะว่าอิหยัง
ว่าเพิ่นมัก
จะท้ากันก็ปูเลยถ้ามันออก8558ปูไปซื้อหนังยางกระติกเลยหิ้วไปหาเจ๊จินดาเลย
ไปยิงนก
ไปยิงนก
เล
คนนะ
ขเพิ่นให้มา
นั่น นั่น
เลขเพิ่นให้มาหน้าเพิ่นเอามาถึง 10 งวดแล้ว
เห็นบ่สิได้แล้วบัดที่นี่นั่นเห็นบ่
มา
ว่าหันให้มานั่น18กับ38ว่าหันเด้ว่าหัน
ค่ะ
จ้า
งวดนี้ให้มานั่น
18กับ 38งวดนี้ให้มา85กับ
กับ05
85 กับ05ให้มาสองตัวนี้
05
05เป็นฟันเป็นที่เรียบร้อย05
05 เรียบร้อยครับ 05
นะคะ
ก็เจ้าถือว่า10งวดแล้วว่าหันก็เจ้าถือตัวนี้
อ๋อ
เข้า18 8อยู่หลักหน่วยมานี่5อยู่หลักหน่วย
อ๋อ
อ๋อ
หาจุลฟันไปที่05กับ51
85 05มีเท่านี้ เลขให้ล่างไปออกบน อยู่นี่มันจะเข้าบนมันเข้าตารางก็บ่รู้ มันมีเท่านี้
ให้05
85 05 ตัวนี้
กับ 85
แต่ว่าเลขนั่น
ถือใจแม่นวลแห้ง
เลขมันมีติดมันลอยมาไล่เขาลอย
ทูได้ไทยเลยถือใจแม่นวล
เพราะว่าคันติดศูนย์บ่มีตัวใดเลยก็ว่า05เลย
มาไล่มันลง8 ลอยมาไล่เนี่ย
เขาว่าคอยยังสั่นเนาะ คือใจไม่นวลเลย
970 970 618
เน็ตถอยมันเป็นหยังคือเที่ยวรถเที่ยวรถกันมา
แล้วก็ 10
มันใส่บ่ได้เลยเนี่ย
1 9 9 7 6 7 6 0 8 6 3 3 3 8 4 9 6 6 2 1 5 2 3 6
ป้าลาย นกเก่งขนาดเลย
7
อืม
3
สูตรเลขแล้วเบิ่งบ่ทันนะ
9 เฮ้ย มันไล่เลขผิดนี่มัน2 9ก็เป็น 3
ขออนุญาตเด้อปูนี่แหละมากตัวเดียวนี่ละ
3
นี่แหละ
3 9ได้3
05
3 2
ว่าสิซื้อ
เป็น5
แต่มันบ่มา82คือ05เลย
เป็น5
เอาเลยค่ะตามสบาย
เป็น8เป็น7เป็น3เป็น5 8ตัวเดียว
ลอยมาไล่เด้อพี่น้อง
ลอยมาไล่
ร้อยมาไล่ได้8ตัวเดียว
บานนี้ที่ตัดได้บานนี้ตามที่เคยเฮ็ดในเบื้องแม่ออกตามเหลี่ยมที่ไล่ลงมากันบ่ล่ะ
แมนค่ะแมนค่ะ
ตัวกลางนี่ปูกะทิตัด ตัวนี้ปูกะตัดตัวนี้ปูกะตัด
ค่ะ
7 8ก็บ่ออกดับแล้ว
ค่ะ
เหลือเลขคู่เดียว
เหลือ5กับ8
แต่5กับ8
นี่คือเฮ็ดให้เบิ่งเข้ามา4งวด5งวดแล้ว ลอยมาไล่เพราะว่าตัวกลางที่ตัดทิ่มมันมี2ตัวเอาไว้ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ตัดตัวนี้ก็ตัดตัวนี้ก็ตัดเหลือ5 8 8 5ตัวเดียว
ว่า8มาหลาย
ตารางบ่
เสร็จแล้วเจกินดา
มันบ่ได้มี 2ได้อยู่นี่มันบ่ได้มี2ไปย้อนหลังเบิ่งก็ได้ ลอยมาไล่เราจะจับ3แถวนี่แล้วก็2ตัวนี่ มันจะเขียดมากสิเขียดมากสิตัดออก มันสิเหลืออยู่2ตัวนี่เอาลงมาใส่ตัวนี้ นี่คือลอยมาไล่
มันเลยเป็น85เนาะปูเนาะ
ตัวเดียว
นั่น
มันก็เขาเลขเพิ่นเอามาได้บ่
นั่น
นี่คือสูตรลอยมาไล่พิษเทียเดียว
ค่ะ
วางหันว่าหามันบ่ไป
ค่ะ
เลขนั้นมัน785 578นี่ต้องติดเนี่ย ติดให้ได้เพราะว่าเลขนั้นมันได้8 2ตัว5กับ2ตัวเขาก็มาตัดเอาไว้ตัวหนึ่ง58 85ที่เฮ็ดในเมือง
ตัวไหนไล่เจ้าซื้อจัง
คือมันใจคือ85มันใจตัวนี้ล่ะ มันใจ85 05ว่าได้มันใจ เลขมันลง800มาไล่
ปูเล่ามั่นใจ85เราบ่ได้มั่นใจ05
แต่ว่าก็มี2คู่แค่นี้เนาะ
ค่ะมีแค่2คู่
เพิ่นถือว่า10งวดแล้ว
แม่นงวดนี้งวดที่ 11
ตัวคูณมันจะไปบน
งวดบางหัน
12 8 8 9เดี๋ยวบวกมันจะไปบน
ตัวคูณมันสิไปบน ตัวบนของปูมั่นใจตัวใดก็ปู
บ่มีเลย7117
มันก็บอกว่านั่นได้หรอกว่าเลขมัน ให้ไปเท่า2ตัวตัวนี้อันนี้มันออกแล้วเนี่ยเพิ่นให้มากงวดก่อนมันออกแล้วมันให้มาใหม่
โอ้
โยมหน้าเพิ่นเอามา
เพิ่นให้มา2คู่เนาะค่ะ85กับ
เพิ่นกระถือมาหลายงวดแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้เมื่อวานเนี่ย
85กับ05
มันบ่เข้าบนมันก็เข้าล่างสองหางนี่
โอ้สองหางนี่บ่บนกับล่าง
บ่บนกับล่างแต่ว่าเลขปูก็ได้7กับ8
ค่ะ
มันก็ต้องมาคือว่า8นั่นที่มา
ค่ะ
คู่มันใจ8มาก
8มา
8บน8ล่างว่าซั่นผู้ว่าเนาะ
มันก็มีบัตรเข้าบัตรออก
มีตั้ง
905 5บวก5เป็น10ดับ0ออก 8 6 7 7บวก7เป็น 14ไม่มี4ออก8
เอา ได้
6 1 8เห็นไหม ลักตัวนี้หน่วยบวกมันบวกตัวมัน
แป๊บหนึ่ง
5กับ5เป็น10บ่มี0บน
มี 724
นับบนเด้
ค่ะ
7บวก7เป็น14บ่มี4บน
ค่ะ
8บวก8เป็น16 6บ่มีบน
ค่ะ
จ้า
หกบ่บน
บ่มี 6 12 8 เป็น 9 12 8เป็น9
หกบ่มีบน
16ตายแล้วเอ็ดเลดแล้วเหลือ9ตัวเดียว
846 นะคะ
โอ
แล้วก็
หาใส่เอา
้
หกตาย
หกตายเหลือเก้า
6บ่มีเหลือ9ตัวเดียวบนหาใส่เอา
หาใส่เอา
ปู
แห้งคักบัดนี้
ให้9 ตัวเดียวบน 10 2 5เป็น 60 5บวก5เป็น10ดับ 0บ่มี
แต่ปูแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหลือหัวเดียว6บนหาใส่เอาออกของ7เห็นไหม
ค่ะ
โอ้งวดที่แล้วบ่ค่ะ
12 7เป็น
โอ้งวด
ค่ะ
84บ่มี4 4 7กับ7บวกกันเป็น14บ่มี4 เหลือ8ตัวเดียวหาใส่เอาออกที่8
ค่ะ ค่ะ
บานนี้ก็12 8เป็น96 9 ตัวเดียวหาใส่เอา
ค่ะ
เอาหาใส่เอาเก้าตัวเดียว
หาใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคันแม่นปูมักปูหาใส่นี่ปูเสียวโตใดค่ะ
โอ้ยกับว่าท่านเมาเนาะบอกว่าท่านได้หรอก
ฮะ
บอกว่าท่านได้
เตี้ย คือว่าปูให้เก่าโตเดียว
มันเลขมันว่าท่านไหนนี่เพราะว่าคาดการณ์คันนี้ไว้ที่ซื้อปูยังว่าท่านไหน แบบว่าว่าท่านไหนตัดเสือกให้
ค่ะ
เมื่อวันที่14ตัดเสือกเลยบนท้องตัวล่างท้องตัวว่าให้กลับพร้อม
14ตัดเสือก
จ้า 14ตัดเสียกพี่น้อง
เป็นรอบตัดเสือก 14เนาะค่ะ
อันที่เพียงแต่ว่าเลขสูตรคูณ
ค่ะ
เลขสูตรคูณเนี่ยมันบ่ท่านได้ผิด
ค่ะ
แต่ว่าเก้าเนี่ยผู้ใดมักเก้าก็คือ สังเกตง่ายๆเลขนั่นสังเกต9 0 5 10 2 5เป็น60 5กับ5เป็น10ดับ0ตัวบนเนี้ยนี่
ค่ะ
เหลือ6ตัวเดียวมันที่มา ออก6 7ไปหลัก 10
ค่ะ
งวด 67
มานี่10 2 7เป็น8 14 4บ่มี7กับ7บวกกันเป็น14บ่มี4บน มันก็เหลือแต่8ตัวเดียวมันก็ออกมา18นั่น
ค่ะ
มานี่10 2 8เป็น9 16 8บวก8เป็น16บ่มี6เหลือ9ตัวเดียว
เก้าตัวเดียวพี่น้อง
9 9ตัวเดียวบน
เอาวิ่งก็ได้เนาะ
วิ่งเก้า
แม่นค่ะวิ่งเก้าบน
จักสิเก้ายังท่านล่ะ
97
คือมันจะมาติดตัวนี้บ่578เลขติดประจำปี
อ่าน
นั่น
เห็นบ่
578
98 97 95
เก้า
เก้า
เลขปู
แมน
<laughs> ฉายาปู
98 97 95เด้อพี่น้อง
งวดก้อนนั่น10 2 5เป็น60บ่มี0 6มาติดใส่ติด7เห็นปะ
ค่ะ
ติดเลขประจำปี6 7เห็นไหม
ค่ะ
บาทนี้10 2 7เป็น84 4บ่มีขันออกมาใส่บัตรส้นกันส้น8เห็นไหม
ค่ะ
ออกที่8บาทนี้10 2 8ไป9 6บ่ส้นได้บาทนี้
ปูเราแง้มแง้มให้แล้วพี่น้อง เราแง้มแง้มให้แล้ว เก้ามาบนแต่ว่าให้เอา
ไปใส่เลขที่มาตลอดปี
เลขที่มาตลอดปี แมนจะคือว่าเป็นเลขฉายาปูเอง578ให้เอาไปหยิบจับใส่
จับให้เลย95 97 98
แมนค่ะ ตามมนทการเว้าเนาะค่ะ พี่น้อง
ติดบนด้านเดียวเนี่ยนี่
จ้าติดบนเด้อพี่น้องเด้อติดบนค่ะ
เลขคูณก็ไปบน
ปูเล่าว่าเล่า
จับใส่ง่ายๆนั่นแหละบ้านี้
ปูเล่าว่าเล่าสิบ่แง้มให้เราก็แง้มให้คือเก่าพี่น้อง
เนาะ
เหลือสามหาง
ฟังก็สิเข้าใจ
แมนกัน FC ฟังก็สิเข้าใจเนาะค่ะเนาะ
นั่นละอันเตรียมถ้าอัน98ละอันทุกงวด
แต่เราบ่บอกเราบ่บอกเพราะว่าเราย่านอัน แต่เราก็แง้มมาให้แล้ว เอ้าบัดนี้เฮามาล่าปูนะปูเนาะ ไปพาเจจินดาไปบัดนี้นี่จ้า
มันทุกคนเพราะว่าเลขนั้นปูถิ่มให้แล้วเก้า
ค่ะ
เอาไปใส่ใส่เอาไปใส่น้ำปู
ค่ะน้ำปู ปู578จ้า
ต้องติดบน
ค่ะ
ไปสถิติของมันย้อนหลังเมืองเอาเลขปู578มันเป็นเลขติดบนตลอดมันก็ไปตลอด
ค่ะ
ไล่เมืองบานี้เก้ามันจะไปลักใดก็กลับเอา
ค่ะ
97 95 98 บนอย่างเดียวกลับเอา
ค่ะ กลับเอาบนอย่างเดียวสามหางจ้าเอา
แต่ว่าเขาลงไปนี่ตั้งเก้าอันแล้วเนี่ย
บ่